3 กลุ่มอาหารบรรเทาอาการปวดไมเกรนและปวดศีรษะได้อยู่หมัด ปวดหัวไมเกรนเป็นภาวะปวดศีรษะ ชนิดหนึ่งที่รุนแรงมักมาพร้อมกับอาการคลื่นไส้อาเจียนและไวต่อแสงและเสียงปวดศีรษะเป็นอาการทั่วไปที่อาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่นความเครียดความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดมีอาหารและเครื่องดื่มบางชนิดที่อาจช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนและปวดศีรษะได้ 3 กลุ่มอาหารอุดมด้วยแมกนีเซียม 1. อาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียม จากผลการวิจัยในกลุ่มผู้หญิงผิวขาวส่วนใหญ่พบว่าแมกนีเซียมอาจช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนได้อาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมได้แก่ผักใบเขียวเข้มอะโวคาโดและปลาทูน่า แมกนีเซียมแร่ธาตุสำคัญที่มีบทบาทสำคัญต่อร่างกายมีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูก งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าผู้ที่มีระดับแมกนีเซียมต่ำมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไมเกรนมากกว่าการได้รับแมกนีเซียมในปริมาณที่เพียงพออาจช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการปวดหัวไมเกรน อาหารอุดมไปด้วยแมกนีเซียม ผักใบเขียวเข้ม เช่นผักขมคะน้าบรอกโคลีผักชีฝรั่ง อะโวคาโด ผลไม้ที่มีไขมันดีอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ปลาทูน่า แหล่งโปรตีนชั้นดีอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ถั่วและเมล็ดพืช เช่นอัลมอนด์เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน ธัญพืชไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ต กล้วย ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง ดาร์กช็อกโกแลต เลือกดาร์กช็อกโกแลตที่มีโกโก้ไม่น้อยกว่า 70% 2. อาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 จากผลการวิจัยพบว่าการเพิ่มปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 อาจช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนในผู้ป่วยได้อาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ได้แก่ปลาเมล็ดพืชและถั่วต่างๆ กรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้จำเป็นต้องได้รับจากอาหารมีบทบาทสำคัญต่อระบบประสาทสมองหัวใจและหลอดเลือด งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าผู้ที่มีระดับกรดไขมันโอเมก้า 3 ต่ำมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไมเกรนมากกว่าการได้รับกรดไขมันโอเมก้า 3 ในปริมาณที่เพียงพออาจช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการปวดหัวไมเกรน อาหารอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ปลา ปลาที่มีไขมันสูงเช่นปลาแมคเคอเรลปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาซาดีน ปลาแห้ง เมล็ดพืช เมล็ดแฟลกเมล็ดเจียเมล็ดชิเกียเมล็ดทานตะวันถั่ววอลนัท ถั่วต่างๆ ถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วลูกไก่ 3. อาหารคีโตเจนิก อาหารคีโตเจนิกอาจไม่ใช่ทางเลือกสำหรับทุกคนแต่ผลการวิจัยที่เชื่อถือได้ชี้ให้เห็นว่าการทานอาหารคีโตอาจช่วยลดจำนวนครั้งของอาการปวดหัวไมเกรนเมื่อเปรียบเทียบกับการทานอาหารแบบปกติการทานอาหารคีโตเน้นการทานอาหารที่ คาร์โบไฮเดรตต่ำ และ ไขมันสูง ตัวอย่างอาหารคีโตได้แก่อาหารทะเลผักที่ไม่มีแป้งและไข่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเพราะอาหารบางชนิดที่อยู่ในกลุ่มคีโตอาจกระตุ้นอาการปวดหัวไมเกรนก่อนเริ่มทานอาหารคีโตควรปรึกษาแพทย์หรือโภชนาการผู้เชี่ยวชาญเสมอเนื่องจากมีความเสี่ยงบางประการที่อาจเกิดขึ้น เส้นเลือดขอดรักษาโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุได้จริงหรือ เส้นเลือดขอดเป็นภาวะเส้นเลือดดำที่อยู่บริเวณขาหรือเท้าโป่งพองและคดเคี้ยวซึ่งมักทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยบวมเป็นตะคริวผิวสีดำคล้ำและเกิดเป็นแผลเรื้อรังได้การรักษาเส้นเลือดขอดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุ Radio Frequency Ablation เป็นวิธีการรักษาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ โดยใช้คลื่นความถี่วิทยุในการปิดกั้นเส้นเลือดที่ผิดปกติและช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการรักษา มีดังนี้ ทำความสะอาดบริเวณที่ทำการรักษาและฉีดยาชาเฉพาะที่ แพทย์จะทำการสอดเข็มขนาดเล็กเข้าไปในเส้นเลือดที่ผิดปกติ ปล่อยคลื่นความถี่วิทยุผ่านเข็มเพื่อปิดกั้นเส้นเลือดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุใช้เวลาประมาณ 30-60 นาที ดึงเข็มออกและปิดแผลด้วยผ้าพันแผลโดยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้หลังจากการรักษา ผลข้างเคียงของการรักษา ได้แก่ อาจเกิดอาการปวดบวมและช้ำบริเวณที่ทำการรักษา อาจเกิดรอยแผลเป็นเล็กน้อยขนาด 3-4 มิลลิเมตร อาจมีอาการชาบริเวณที่ทำการรักษา ข้อควรปฏิบัติหลังการรักษา หลังการรักษาผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ได้แก่ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายการขับรถในช่วง 2 สัปดาห์หลังผ่าตัด ยกขาสูงเมื่อนั่งหรือนอน สวมถุงน่องรัดขาตามที่แพทย์แนะนำเพื่อลดอาการช้ำและป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน หลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำร้อน การรักษาเส้นเลือดขอดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุเป็นวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยตามมาตรฐานจากยุโรปและอเมริกา โดยสามารถช่วยบรรเทาอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเส้นเลือดขอดได้มีอัตราการประสบความสำเร็จสูงและมีผลข้างเคียงน้อย บทความโดยนายแพทย์สหรัฐปัญญาพลสกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือด โรงพยาบาลเวิร์น ทำไม แมว ชอบเดินตามเราเข้าห้องน้ำ ถ้าคุณเป็นคนที่เลี้ยงแมวคุณคงเคยเจอสถานการณ์นี้มาบ้างคือใช้อุ้งเท้าเล็กๆพยายามยื่นเข้ามาใต้ประตูที่ปิดอยู่หรือแมวน้อยยืนเฝ้าดูคุณอาบน้ำใช่ค่ะเรากำลังพูดถึงพฤติกรรมของแมวที่ชอบเดินตามคุณเข้าห้องน้ำเราต่างรู้ดีว่าทุกสิ่งงอที่แมวทำล้วนเป็นการกระทำตามใจชอบของมันเองต่างจากสุนัขเพื่อนซีของเราแมวค่อนข้างหวงแหนเวลาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเวลากินเวลาขับถ่ายหรือแม้กระทั่งเวลานอนดังนั้นทำไมแมวถึงเลือกที่จะเดินตามเราเข้าห้องน้ำ พฤติกรรมแปลกประหลาดนี้มันไร้เดียงสาหรือแมวของคุณกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างอยู่กันแน่ 1. เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน แมวเป็นสัตว์ที่ชอบความเคยชิน ดร.มาร์คบีนสัตวแพทย์เจ้าของคลินิกแมว College Station Cat Clinic ในเมืองวีตันกล่าวไว้ในบทความจาก Homeworld Animal Rescue แมวมีนาฬิกาชีวิตภายในที่ค่อนข้างแม่นยำ พวกมันรู้ว่าเมื่อไหร่เจ้าของตื่นเมื่อไหร่เจ้าของจะออกไปทำงานและเมื่อไหร่เจ้าของจะกลับบ้าน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่กิจวัตรประจำวันของคุณตอนเช้าในห้องน้ำจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของแมวของคุณไปด้วยเช่นกัน 2. เพราะรักคุณ บางครั้งแมวอาจแสดงความรักในรูปแบบที่แยบยลสำหรับแมวบางตัวความรักหมายถึงการมานั่งข้างคุณบนโซฟาหรือแค่การอยู่ใกล้ๆคุณในห้องเดียวกันสำหรับแมวบางตัวพวกมันแสดงความรักด้วยการมานั่งคลอเคลียบนั่งของคุณเสียงร้องครืดหรือการเรียกร้องความสนใจ ดร.มิเคิล มาเรียเดลกาโดผู้เชี่ยวชาญด้านแมวประจำเว็บไซต์โรเวอร์ กล่าว คุณกับแมวของคุณอาจจะมีสายสัมพันธ์ที่พิเศษ ดังนั้นเป็นไปได้สูงที่แมวของคุณจะอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริงว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่และต้องการที่จะใช้เวลากับคุณผู้ติดตามตัวน้อยของคุณ แมวอาจจะรู้แล้วว่าห้องน้ำเป็นสถานที่ที่มักจะเจอคุณนั่งอยู่บางครั้งก็อาจจะนั่งบนตักที่อบอุ่นของคุณด้วย อาจจะดูรบกวนความเป็นส่วนตัวไปสักหน่อยแต่ก็แค่มันรักคุณเท่านั้นเอง 3. กลัวการถูกทิ้ง การเข้าร่วมกิจวัตรประจำวันของคุณตอนเช้าอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นอันตรายแต่หากแมวของคุณแสดงสัญญาณอื่นๆของการผูกพันมากเกินไปแมวของคุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะวิตกกังวลจากการถูกทิ้ง ในช่วงการระบาดใหญ่เราเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันตารางการทำงานและชีวิตในบ้านของเราในฐานะสัตว์ที่ชอบความเคยชินแมวของคุณอาจกำลังตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรประจำวันของมัน ซึ่งอาจเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วและแมวของคุณไม่ใช่ดาราซูมเหมือนอย่างเคยอีกต่อไป สัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะวิตกกังวลจากการถูกทิ้งหากการตามคุณเข้าห้องน้ำมาพร้อมกับพฤติกรรมอื่นๆเช่นการเลียขนมากผิดปกติพฤติกรรมก้าวร้าวผิดปกติหางส่ายไปมาและสัญญาณพฤติกรรมอื่นๆ VCA Hospitals แนะนำให้ลองฝึกให้น้องแมวของคุณอยู่ตัวลำพังซึ่งเป็นวิธีช่วยให้น้องแมวของคุณเรียนรู้ที่จะรู้สึกสบายใจเมื่อคุณไม่อยู่ 4. แมวของคุณอยากเล่น ด้วยพื้นผิวเย็นๆกลิ่นต่างๆและของเล่นสุดสนุกมากมายแต่ถ้าเจ้าเหมียวซนๆของคุณเริ่มทำสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นเล่นกับถังขยะในห้องน้ำนั่นอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่ามันเบื่อและต้องการกิจกรรมที่ท้าทายมากกว่านี้ 5. แมวของคุณอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นพาแมวตกน้ำประโยคนี้คุ้นๆกันใช่ไหมครับ สำหรับแมวที่รักความอยากรู้อยากเห็นห้องน้ำเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และน่าค้นหาการปิดประตูห้องน้ำยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพวกมัน ทำให้มันยิ่งอยากเข้าไปให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสนุกสนานโดยที่ไม่มีมันอยู่ แมวมีสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่ชอบดื่มน้ำจากก๊อกน้ำและมันก็มีสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน 6. แมวของคุณหิว หากแมวของคุณตามคุณไปที่ห้องน้ำรวมไปถึงที่อื่นๆมันอาจจะกำลังขอขนมจากคุณแมวเป็นสัตว์ที่กินอาหารเป็นมื้อย่อย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่แมวของคุณจะต้องการกินอาหารมื้อเล็กๆตลอดทั้งวันสังเกตแมวของคุณว่ามันร้องเหมียวและตะปบชามอาหารเปล่าหรือไม่และโปรดจำไว้ว่าเช่นเดียวกับมนุษย์แมวที่อ้วนหรือผอมเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ดังนั้นควรปรึกษาสัตวแพทย์ของคุณเกี่ยวกับน้ำหนักและอาหารที่เหมาะสมสำหรับแมวของคุณรวมไปถึงความถี่ในการให้อาหาร 10 อันดับอาหารต้านแก่แบบตัวแม่ควรมีอยู่ในมื้ออาหาร การทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีสุขภาพโดยรวมที่ดีและความเป็นอยู่ที่ดี แต่ทราบหรือไม่ว่าอาหารบางชนิดสามารถช่วยชะลอริ้วรอยและทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลงได้ต่อไปนี้คืออาหารต้านวัย10 ชนิดที่ควรใส่ในมื้ออาหารของคุณ 10 อันดับอาหารต้านแก่ 1. อะโวคาโด หนึ่งในสุดยอดอาหารแสนอร่อยผสมทำกัวคาโมเล่หรือหั่นเป็นชิ้นๆโรยบนสลัดเพื่อสุขภาพต้านวัยอะโวคาโดคือสุดยอดอาหารที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยและยืดอายุขัยได้ดีที่สุดเพราะอร่อย แต่ที่สำคัญกว่าคืออะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันดีและสารอาหารอื่นๆที่ช่วยให้ร่างกายมีอายุยืนยาวและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. วอลนัท เปรียบเสมือนของว่างชั้นเลิศสำหรับผู้ที่ต้องการต้านวัยอุดมไปด้วยโปรตีนและกรดไขมันโอเมก้า 3 สะดวกทานง่ายเพียงหยิบกำมือทานทุกวันวอลนัทจัดเป็นสุดยอดอาหารต้านวัยด้วยเหตุผลหลักคือปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่อัดแน่นอยู่ในทุกๆกำมือกรดไขมันโอเมก้า 3 เหล่านี้เปรียบเสมือนอาวุธลับต่อสู้กับริ้วรอยก่อนวัยช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงด้วยการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL 3. ผัก หลายคนอาจมองข้ามการทานผักเพื่อต้านวัยแต่รู้หรือไม่ว่าการทานผักอย่างเพียงพอส่งผลต่ออายุขัยของเราอย่างมากผักคือแหล่งสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมไม่เพียงแค่นั้นผักยังช่วยให้ลดน้ำหนักได้อีกด้วย 4. น้ำ ร่างกายของเราต้องการน้ำเพื่อต่อสู้กับริ้วรอยและความเสื่อมการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอในทุกวันช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะมีอุตสาหกรรมน้ำมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์มีคำกล่าวอ้างมากมายว่าการดื่มน้ำสามารถดีท็อกซ์ล้างพิษในร่างกายได้ แต่คำกล่าวอ้างเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังไม่มีผลงานวิจัยรองรับอย่างแน่ชัดกระนั้นการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญด้วยเหตุผลหลายประการรวมถึงการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย 5. ช็อกโกแลต แค่ได้ยินว่าช็อกโกแลตมีสรรพคุณต้านวัยก็เหมือนได้รับการยืนยันว่าจักรวาลนี้ช่างใจดีกับเราจริงๆลองทานช็อกโกแลตแต่ไม่มากเกินไปเพื่อสัมผัสประโยชน์ต้านวัยช็อกโกแลตถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกจากงานวิจัยล่าสุดพบว่าการทานดาร์กช็อกโกแลตในปริมาณที่เหมาะสมส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจสารต้านอนุมูลอิสระในดาร์กช็อกโกแลตช่วยปกป้องหัวใจจากริ้วรอยความเสียหายและโรคหัวใจ 6. เบอร์รี่ แทนที่จะทานของหวานที่มีน้ำตาลสูงลองเปลี่ยนมาทาน เบอร์รี่ แทนสิคะเบอร์รี่เปี่ยมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายช่วยชะลอวัยและเสริมสร้างสุขภาพระยะยาวเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของความเสื่อมของเซลล์ร่างกายแก่ก่อนวัย 7. ไวน์แดง ขึ้นชื่อว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพอย่างเรสเวอราทรอล ซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ภาวะความดันเลือดสูง ซึ่งล้วนเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของร่างกายมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าการดื่มไวน์แดง1แก้วต่อวันอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กินลิมโฟเมอร์และโรคสมองเสื่อม dementia นอกจากนี้ความกังวลในอดีตเกี่ยวกับไวน์ที่อาจเป็นสารก่อมะเร็งนั้นได้ลดน้อยลงไปมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยงานวิจัยทบทวนเมษายน 2023 ในวารสาร Frontiers of Nutrition ไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มไวน์แดงปริมาณพอเหมาะกับการเกิดโรคมะเร็งชนิดใดๆ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางท่านมองว่าประโยชน์ต่อสุขภาพของไวน์แดงนั้นถูกกล่าวเกินจริงและแนะนำแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเช่นบลูเบอรี่แครนเบอรี่และถั่วลิสงขณะที่บางท่านยังคงยืนยันว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าปริมาณใดก็ไม่ถือว่าปลอดภัย สำหรับผู้ที่ต้องการดื่มไวน์แดงเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อสุขภาพผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ดื่มในปริมาณจำกัดไม่เกิน 5 ออนซ์ประมาณ 148 มิลลิลิตรต่อวันและเลือกไวน์แดงจากแหล่งที่มีภูมิอากาศหนาวเย็นและชื้น เพราะจะมีปริมาณเรสเวอราทรอลสูงกว่าไวน์จากแหล่งที่มีอากาศร้อนและแห้ง 8. ชาเขียว เครื่องดื่มโบราณเพื่อสุขภาพและอายุยืนยาวชาเขียวเป็นเครื่องดื่มโบราณที่ได้รับความนิยมมายาวนานด้วยสรรพคุณมากมายต่อสุขภาพและอายุยืนยาว ประโยชน์ของการดื่มชาเขียวเป็นประจำ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัยโรคเรื้อรังและมะเร็ง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและเบาหวานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญควบคุมน้ำหนัก บำรุงสมองช่วยให้ความจำดีลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ ชะลอวัยผิวพรรณเปล่งปลั่ง การดื่มชาเขียวเพียงเล็กน้อย 1-2 แก้วต่อวันส่งผลดีต่อสุขภาพและอายุยืนยาวลองเปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาดื่มชาเขียวในช่วงบ่ายเพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยืนยาว 9. เมลอน ผลไม้เพื่อสุขภาพอร่อยดีต่อทุกวัย เมลอนเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานฉ่ำชื่นใจและอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด ประโยชน์ของการทานเมลอน อุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยบำรุงผิวพรรณ โพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิตบำรุงระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ใยอาหาร ช่วยระบบขับถ่ายควบคุมน้ำหนัก ไลโคปีน ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ทานเมลอนชนิดต่างๆสลับกันไปในแต่ละสัปดาห์เพื่อสุขภาพที่ดีครบถ้วนแตงโมและแคนตาลูปหาซื้อง่ายราคาไม่แพง 10. ถั่ว เป็นหนึ่งในสุดยอดอาหารต้านวัยที่หาทานได้ง่าย อุดมไปด้วยโปรตีนดีไขมันต่ำและสารต้านอนุมูลอิสระที่ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและชะลอวัย ประโยชน์ของถั่วต่อการต้านวัย แหล่งโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ ถั่วมีโปรตีนสูงไขมันต่ำช่วยให้รู้สึกอิ่มนานควบคุมน้ำหนักและซ่อมแซมร่างกาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ถั่วมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์เสื่อมชะลอวัย ใยอาหารสูง ถั่วมีใยอาหารสูงช่วยระบบขับถ่ายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ วิตามินและแร่ธาตุ ถั่วอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดเช่นวิตามินบีแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย ทานถั่วหลากหลายชนิดสลับกันไปในแต่ละสัปดาห์ กินไข่วันละฟองได้จริงหรือไม่ ไข่ เป็นอาหารประจำบ้านประจำทุกครัวเรือนอย่างแน่นอนนั่นเป็นเพราะไข่ทำได้หลากหลายเมนูทานงานอร่อยเสมอและจากบทเพลงที่เชื่อว่าคนอายุ 40 ปีขึ้นไปจะต้องคุ้นเคยที่ว่ากินไข่วันละฟองเราจะต้องแข็งแรงกินทั้งไข่ขาวไข่แดงกินทั้งไข่ขาวไข่แดงเราย่อมแข็งแรงกันทั่วทุกคนเราย่อมแข็งแรงกันทั่วทุกคนแต่จริงๆแล้ว กินไข่วันละฟองได้จริงหรือไม่ นิตยสารวาไรตี้เพื่อสุขภาพรามา มีคำตอบ กินไข่วันละฟองได้จริงหรือไม่ 130 กินไข่เยอะๆกลัวอะไรก็กลัวคอเลสเตอรอลในไข่แดงไง ถ้ากินเยอะไปจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงเสี่ยงกับโรคหัวใจ คำแนะนำการบริโภคอาหารสำหรับคนทั่วไปในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา แนะนำให้บริโภคคอเลสเตอรอลจากอาหารไม่เกินวันละ 300 มิลลิกรัมต่อวัน ในไข่แดง 1 ฟองมีคอเลสเตอรอลประมาณ 200 มิลลิกรัม ถ้านับรวมกับอาหารอย่างอื่นการกินไข่แดงมากกว่า 1 ฟองต่อวันมากกว่าคำแนะนำข้างต้น ทำให้คนทั่วไปลดเลี่ยงการรับประทานไข่โดยเฉพาะไข่แดง การรวบรวมข้อมูลทางการแพทย์ในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าคอเลสเตอรอลในอาหารทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นจริงแต่ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนอกจากนี้ไข่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆเช่นแร่ธาตุวิตามินและราคาไม่แพงดังนั้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาจึงมีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำในการบริโภคอาหารสำหรับคนทั่วไปโดยยกเลิกการจำกัดคอเลสเตอรอลในอาหารจากเดิมที่จำกัดไม่เกิน 300 มิลลิกรัม อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถกินคอเลสเตอรอลได้อย่างไม่จำกัดเป็นการอนุญาตให้รับประทานได้มาก ขึ้นได้ในคนทั่วไปที่สุขภาพดีนอกจากนี้กรรมพันธุ์ก็ยังเป็นตัวแปรที่สำคัญบางคนบอกว่ารับประทานไข่มากระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงชัดเจน แต่บางคนบอกไม่มีผลกับระดับคอเลสเตอรอลในเลือด โดยส่วนตัวมองว่าไข่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่เรารับประทานทั้งวันการรณรงค์ให้รับประทานไข่ 300 ฟองต่อปี ซึ่งคิดออกมาแล้วไม่เกิน 1 ฟองต่อวันสามารถทำได้และไม่เกิดปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดีถ้าจะรับประทานมากกว่านั้นคงต้องพิจารณาว่าอาหารอื่นๆที่รับประทานที่มีคอเลสเตอรอลไขมันอิ่มตัวหรือไขมันทรานส์สูงร่วมด้วยหรือไม่ซึ่งอาหารเหล่านี้จะส่งเสริมให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นได้และควรจะต้องจำกัดอาหารดังกล่าวในรายที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานไขมันในเลือดสูงหรือโรคหัวใจและหลอดเลือดร่วมด้วย วอลลุ่มฉบับที่ 35 เดือนกุมภาพันธ์ 2563 คอลัมน์ Believe It or Not Return Name ผู้ช่วยศาสตราจารย์พยดรุณีวรรณวโรดมวิจิตรภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ขอขอบคุณ ข้อมูล นิตยสารวาไรตี้เพื่อสุขภาพรามา 5 วิธีลดไขมันในเลือดแบบเห็นผลจริงจัดการคอเลสเตอรอลง่ายๆได้อยู่หมัด สำหรับผู้หญิงแล้วเรื่องของคอเลสเตอรอลในเลือดมีความอันตรายไม่แพ้กับผู้ชายเลยแม้แต่น้อยจุดนี้เองจึงอยากให้คุณผู้หญิงได้ดูแลสุขภาพที่ดีลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเพื่อไม่ต้องเสี่ยงปัญหาหัวใจและระบบหลอดเลือดแต่ถ้ารู้สึกว่ายาก แนะนำ 5 วิธีต่อไปนี้รับรองจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดไม่ยากเห็นผลจริงไม่ทำให้รู้สึกยุ่งยากเลยแม้แต่น้อย 5 วิธีลดไขมันในเลือดแบบเห็นผลจริง 1. น้ำหนักต้องสมดุล เรื่องแรกสาวๆควรรักษาน้ำหนักให้สมดุลกับส่วนสูงของตัวเอง เรียกได้ว่าต้องไม่อ้วนและไม่ผอมจนเกินไปการรักษาน้ำหนักให้คงที่จะเป็นอีกหนึ่งตัววัดระดับว่าคอเลสเตอรอลอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่และการลดน้ำหนักอย่างมีคุณภาพยังเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงของคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์สูงได้ดีมาก 2. เลือกอาหารสุขภาพ การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพเป็นพื้นฐานในการช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลจึงควรเน้นการบริโภคอาหารที่มีใยอาหารละลายน้ำได้เช่นข้าวโอ๊ตถั่วผลไม้และผักเส้นใยที่ละลายน้ำได้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีอย่าง LDL โดยลดการดูดซึมไขมันเข้ากระแสเลือดนอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง จึงสามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดีอย่าง HDL ได้การเลือกรับประทานอาหารเหล่านี้สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมและลดระดับคอเลสเตอรอลได้ 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล การตั้งเป้าหมายออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยความหนักปานกลางที่อย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์หรือออกกำลังกายแบบเข้มข้นที่ 75 นาทีต่อสัปดาห์จะเป็นประโยชน์มาก เพราะไม่เพียงจะช่วยเพิ่มระดับ HDL แต่ยังช่วยในการลดน้ำหนักและส่งเสริมสุขภาพหัวใจกับหลอดเลือดได้ดีมากเลยจ้า 4. เลี่ยงการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไม่เพียงแต่ทำลายหลอดเลือดเท่านั้นแต่ยังไปลดระดับไขมันดีอย่าง HDL หากคุณสูบบุหรี่เป็นประจำไขมันเสียจึงเพิ่มมากขึ้นแนะนำเลี่ยงและลดการสูบบุหรี่เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่ดีต่อสุขภาพสิ่งสำคัญคือต้องจัดลำดับความสำคัญด้านสุขภาพของสาวๆและทำการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเชิงบวกเพื่อลดปัญหาไขมันเสียคุกคาม 5. ไม่ทานไขมันเสีย การบริโภคไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ LDL ได้และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแนะนำให้จำกัดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มอาหารทอดและขนมอบเลือกใช้ไขมันที่ดีต่อสุขภาพซึ่งมีอยู่ในน้ำมันมะพร้าวอะโวคาโดและถั่ว เพียงแค่สาวๆที่อยากจะลดคอเลสเตอรอลทำตามทั้ง 5 วิธีนี้และทำอย่างต่อเนื่อง พร้อมการดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยทำให้ลดไขมันในเลือดได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อโรคหัวใจความดันหรือไขมันในเลือดให้ต้องกังวลซึ่งถ้าคุณกำลังมองหาวิธีง่ายๆทั้ง 5 วิธีนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนค่ะ 7. อาหารช่วยผ่อนคลายหลับลึกหลับสบายแบบไม่ต้องพึ่งยา การนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพโดยเฉพาะสาวๆ เมื่อใดก็ตามที่มีอาการนอนไม่หลับหลับไม่สนิทการปรับเปลี่ยนอาหารที่รับประทานเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเพราะฉะนั้นนอนนี่คือ 7 อาหารแนะนำที่คุณควรหันมารับประทานช่วยผ่อนคลายทำให้หลับลึกและหลับสบายตลอดคืนโดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับได้ค่ะ 1. เชอรี่ เชอรี่เป็นผลไม้ที่มีเมลาโทนินตามธรรมชาติซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับการรับประทานเชอรี่สดก่อนนอนสัก 2 ชั่วโมงจะช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ 2. กล้วย ผลไม้ที่หารับประทานได้ไม่ยากอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนอกจากนี้กล้วยยังมีวิตามิน B6 ที่ช่วยในการผลิตเซโรโทนินและเมลาโทนินซึ่งมีบทบาทในเรื่องการนอนหลับอีกด้วย 3. อัลมอนด์ อัลมอนด์เป็นแหล่งของแมกนีเซียมที่ดีซึ่งมีส่วนช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและระบบประสาทนอกจากนี้อัลมอนด์ยังมีโปรตีนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ซึ่งมีผลทำให้หลับลึกไม่รู้สึกตัวตื่นกลางดึก 4. ชาคาโมไมล์ ชาคาโมไมล์มีสรรพคุณในการช่วยให้ผ่อนคลายและลดความเครียดที่เชื่อว่าสาวๆต่างก็รู้กันเป็นอย่างดีการดื่มชาคาโมไมล์อุ่นๆก่อนนอนจะช่วยให้ทั้งร่างกายและจิตใจผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอมและสารเซโรโทนินจากใบชาจึงช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น 5. ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นแหล่งของเมลาโทนินและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ยอดเยี่ยมช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้รู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้นสาวๆลองรับประทานข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเย็นหรือเป็นอาหารว่างก่อนนอนจะช่วยให้อิ่มท้องไม่หิวตอนดึกหลับลึกถึงเช้าอย่างแน่นอน 6. โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงซึ่งช่วยในการผลิตเมลาโทนินและการนอนหลับที่หลายคนอาจไม่รู้มาก่อนการรับประทานโยเกิร์ตก่อนนอนช่วยให้คุณนอนหลับลึกมากขึ้นนอกจากนี้โยเกิร์ตยังมีโปรไบโอติกที่ช่วยในการย่อยอาหารดูแลสุขภาพลำไส้และระบบที่เกี่ยวข้องลดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อและบรรเทาอาการกรดไหลย้อนที่มักเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนได้ 7. น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายและทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นน้ำตาลธรรมชาติในน้ำผึ้งช่วยเพิ่มระดับอินซูลินเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้ทริปโตเฟนเข้าถึงสมองได้ง่ายขึ้นโดยทริปโตเฟนเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในการผลิตเซโรโทนินและเมลาโทนิน ดังนั้นจึงมีผลช่วยโดยตรงกับการนอนหลับ สาวๆลองเพิ่มอาหารเหล่านี้ในมื้อเย็นหรืออาหารว่างก่อนนอนเพื่อให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นและหลับลึกตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกสดชื่นอย่างไรก็ตามหากปัญหาการนอนหลับยังคงอยู่และมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและวิธีการแก้ไขที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ